เป็นหมวดที่สามกรรมฐาน เพราะกรรมฐานในพุทธศาสนาจริงๆมีสี่หมวด หมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโก ที่ทำกันทั่วๆไป นั่นก็หมายความว่าไม่มีความเป็นทิพย์ ไม่มีทิพยานไม่สามารถเห็นผีนรกได้ แต่ก็มีฌานสมาบัติได้เป็นพระอริยเจ้าปณิพพานได้ หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชคือวิชาสาม หมวดที่สองนี่ก่อนที่ได้เป็นพระอริยเจ้าก็ต้องได้หนึ่งได้ทิพยญาณก่อน สองปุพเพนิวาสานุญาณระลึกชาติได้ก่อน หมวดที่สามเรียกว่าชละพิญโยคือพิญญาหก หมวดนี้สามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ไปนรกเปรตสุรกายได้หมด หมวดที่สี่เรียกว่าปฏิสัมภิทาญาณหมวดนี้มีความฉลาดมาก แต่ว่าวันนี้เราจะแนะนำกันหมวดที่สาม สำหรับหมวดที่สามนี่จะใช้เฉพาะกำลังจิตที่เรียกว่ามโนมยิทธิคือมีฤทธิ์ทางใจ คือการจะไปไหนก็ตามใช้กายภายในหรือที่เรียกว่าใจหรือจิต วิธีปฏิบัติขั้นแรก ของบรรดาท่านพุทธบริษัทต้องมีความเคารพในศีล ถ้าการเจริญพระกรรมฐานถ้าขาดศีลได้อย่างเดียวทุกอย่างไม่มีผล ในเมื่อมีศีลแล้วถ้าศีลบริสุทธิ์ปกครองจิตก็เป็นสมาธิ เมื่อจิตเป็นสมาธิมีความเยือกเย็นปัญญาก็เกิด ตอนนี้วิธีปฏิบัติ อันดับแรกก่อนที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจะภาวนาทุกอย่าง ให้ใช้กำลังของวิปัสสนาญาณขั้นต้นก่อน นี่เป็นพื้นฐานที่มีความสำคัญ แต่ว่าก่อนที่ใช้กำลังวิปัสสนาญาณให้ใช้เมตตาจิต แผ่เมตตาจิตไปในจักรวาลทั้งปวง นั่นหมายความว่าสัตว์โลกทั้งโลก จะเป็นมนุษย์ก็ดีจะเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี เวลานี้เรามีความรู้สึกว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของสัตว์และบุคคลทั้งหมดทั้งโลก เราจะไม่เป็นศัตรูกับใคร มีความรู้สึกตามนี้คิดตามนี้นะ ถ้าหากว่าใครมีความทุกข์ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยให้มีความสุข ถ้าจิตคิดอย่างนี้อารมณ์จะเริ่มเยือกเย็น ต่อไปก็คิดถึงตามความเป็นจริงที่พระเจ้าทรงสอน ธรรมะที่พระเจ้าทรงสอนไม่มีอะไรเป็นตามความจริงคือโลกนี้หนึ่งเป็นอนิจจัง คำว่าอนิจจังแปลว่าไม่เที่ยง อันดับแรกคนเราทุกคนมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น เมื่อเกิดขึ้นเป็นเด็กและความเปลี่ยนแปลงก็เกิดความว่าไม่เที่ยงคือการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงจากความเป็นเด็กเล็กมาเป็นเด็กใหญ่ จากเป็นเด็กใหญ่ก็เป็นหนุ่มเป็นสาว จากความเป็นหนุ่มเป็นสาวก็เป็นคนวัยกลางคน จากวัยกลางคนก็เป็นคนแก่ จากคนแก่ก็ตาย ขณะที่ทรงชีวิตอยู่อาการทางร่างกายก็ไม่เที่ยง มีความหิวเป็นปกติ กินให้มันอิ่มมันอิ่มไปเดี๋ยวเดียวมันก็หิวมันก็ไม่เที่ยง นอกจากนั้นอาการป่วยไข้ไม่สบายยังเกิดกับร่างกายของเรามันเป็นทุกข์ ในการประกอบกิจการงานต่างๆทุกอย่างก็เต็มไปด้วยความทุกข์ แต่ทรัพย์สินที่เราหามาได้มันก็ไม่เที่ยง หามาด้วยความเหนื่อยยากแต่ในที่สุดมันก็หมดไปในอาการไม่เที่ยง ในเมื่อร่างกายไม่เที่ยงทรัพย์สินไม่เที่ยงจิตใจเราก็เป็นทุกข์ โลกนี้ก็มีสองอย่างหนึ่งไม่เที่ยงสองเป็นทุกข์ ทุกข์จากการป่วยไข้ไม่สบายทุกข์จากความปรารถนาไม่สมหวังทุกข์จากความแก่ก็มาครอบงำทุกข์จากความหิวโหย นี่มันทุกข์ทั้งหมด ในที่สุดร่างกายเราก็เป็นอนัตตาคือตาย คิดตามนี้ก่อนนะ ในเมื่อเราตายแล้วสภาพความตายไม่ถึงที่สุดแห่งความสูญ ถ้าเรายังต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะอีก ถ้าเรามีอารมณ์จิตเป็นกุศลตายไปแล้วก็ไปสวรรค์เป็นต้นและเป็นพรหมโลกก็ได้ไปนิพพานก็ได้ ถ้ามีกำลังใจเป็นอกุศลแล้วก็ไปอบายภูมิคือเมืองนรกเป็นต้น เวลานี้ทุกคนเราตั้งใจปฏิบัติเพื่อหนีอบายภูมิคือต้องการพ้นนรก บาปมีจริงแหละแต่ว่าเราต้องการจะหนีบาป อย่างต่ำเราจะไปสวรรค์ ถ้ากำลังอย่างกลางเราจะไปพรหมโลก ที่กำลังใจดีที่สุดเราจะไปนิพพาน ในวิธีปฏิบัติเพื่อการหนีนรกเราทำยังไงอันดับแรก ต้องตั้งใจเคารพในศีล ถ้ามาจากบ้านอาจจะบกพร่องในศีลบ้างเป็นของธรรมดา แต่ประเดี๋ยวหนึ่งที่นี่เขาตั้งจะให้สมาทานศีลเวลานั้นเขาบรรดาญาโยมพุทธบริษัทให้ตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพ เมื่อตั้งใจสมาทานศีลด้วยความเคารพถือว่าเราเป็นผู้มีศีล นี่เป็นอันดับแรก อันดับต่อไปก็ขอทุกคนตั้งใจกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออกเอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจ แต่ตอนที่เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจนี่ขอบรรดาญาติโยมพุทธบริษัททุกคน อย่าบังคับร่างกายให้ได้หายใจแรงหายใจเบา อาการละหายใจทางร่างกายมันจะแรงหรือมันจะเบาก็ตามเป็นหน้าที่ของร่างกาย หน้าที่ของเรามีอย่างเดียวคือรู้ลมหายใจเข้าใจออก เมื่อหายใจเข้าเรารู้ว่าเวลานี้หายใจเข้า หายใจออกเวลานี้เรารู้หายใจออก ขณะใดที่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก เวลานั้นชื่อว่าทุกคนมีสมาธิในอานาปานุสติ ว่าคำว่าสมาธิเนี่ยแปลว่าเข้าแปลว่าตั้งใจตั้งใจรับทราบตั้งใจรับรู้ คำว่าสมาธิก็ไม่ใช่หมายความว่าต้องนั่งสงบจนทั้งจิตไม่รู้อะไรไม่ใช่อย่างนั้นนะ เอาแค่มีความรู้สึกว่าเวลานี้เราหายใจเข้าเวลานี้เราหายใจออก แล้วต่อไปก็ภาวนาควบคู่กันไป คำภาวนาวันนี้เฉพาะวิชานี้ให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะเป็นคำภาวนาภาวนาสี่คำ เวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพะทะ ขอซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าเวลาหายใจเข้านึกตามว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกตามว่าพะทะ แต่ขณะที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออกก็ตาม หรือว่ากำลังภาวนาติดตามก็ตามเวลานั้น <coughs> ทุกคนก็ต้องอยากตั้งใจเป็นสมาธิ ไม่อยากจะคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรก แต่ก็ถือให้เป็นเรื่องธรรมดาของจิต ว่าจิตมีสภาพท่องเที่ยวจิตมีสภาพกวัดแกว่งบังคับยาก <coughs> เราตั้งใจภาวนาไปด้วยรู้ลมหายใจเขาออกไปด้วยทั้งๆที่ไม่อยากจะรู้จะคิดอย่างอื่นประเดี๋ยวก็เผลอ มันก็ต้องเผลอไปคิดนั่นบ้างคิดนี่บ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเผลอขึ้นมาก็เริ่มต้นใหม่เข้ารู้ลมหายใจเข้าให้รู้ลมหายใจออกใหม่ภาวนาตามใหม่ ก็ต้องทำสลับกันไปตามนี้ ตอนนี้สำหรับการฝึกอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะต้องมีทิพยจักขุญาณก่อนมีความสำคัญ เพราะว่าเป็นกรรมฐานหมวดที่สาม จะต้องขึ้นต้นโดยคำว่าทิพยจักขุญาณก่อน ทีนี้คำว่าทิพยจักขุญาณนี้ไม่ได้แปลรูปตาเป็นทิพย์ ถ้าลูกตาเป็นทิพย์เขาจะเรียกทิพเนตรตามภาษาบาลี ถ้าทิพเนตรนี่แปลว่าลูกตาเป็นทิพย์ คนที่มีลูกตาเป็นทิพย์ได้ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดาหรือพรหม แต่คนที่เป็นมนุษย์มีตากายเนื้อแบบนี้มีลูกตาเป็นทิพย์ไม่ได้ต้องมีใจเป็นทิพย์ จึงเรียกว่าทิพยคุยาน คำว่าญาณนี่เขาแปลว่ารู้ ฉะนั้นทิพยญาณถ้าแปลเต็มศัพท์ก็แปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ นั่นคือตาไม่ได้เป็นทิพย์ แต่ใจเป็นทิพย์ จะมีความรู้สึกรู้ตามความเป็นจริง อย่างของที่อยู่ในที่บัง คนก็ดีสัตว์ก็ดีหรือสิ่งของก็ตามอยู่ที่ที่บัง เราไม่สามารถจะเห็นด้วยตาได้แต่สามารถกำลังใจเข้าไปรู้ได้ หรือว่าบรรดาผีก็ตามเทวดาก็ตามพรหมก็ตามนรกสวรรค์ก็ตาม อย่างนี้เป็นสิ่งละเอียดและไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเนื้อ แต่ถ้าเรามีทิพยญาณเราสามารถเห็นได้สามารถเห็นเทวดาก็ได้เห็นมาสามารถเห็นสวรรค์ก็ได้ สามารถจะคุยกับเทวดาหรือนางฟ้าก็ได้คุยกับพรหมก็ได้ สามารถเห็นนรกได้จะคุยกับสัตว์นรกก็ได้เป็นต้น หรือถ้าต้องการรู้ว่าคนในโลกนี้อยู่ที่ไหน ต้องการอยากจะทราบใครอยู่ไหนเราสามารถจะรู้ เขามีความสุขแล้วก็มีความทุกข์เราจะรู้ อันนี้เป็นกำลังของทิพยญาณ อันนี้ทิพยญาณที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะปฏิบัติให้ได้ ยังไม่ได้เวลาที่ให้ภาวนา หรือว่ารู้ลมหายใจเขาออก เวลาที่ญาติโยมภาวนาก็ตามรู้ลมหายใจก็ออกก็ตามเวลานั้นจงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นอันขาด เป็นการต้องการให้จิตมีการทรงตัว สำหรับพอเวลาภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกก็ดีจะมีเวลาครูจะให้เวลาประมาณ10 นาทีไม่มากนัก แต่ว่าในช่วง10 นาทีนั้นจงอย่าลืมว่าจิตมันอาจจะเฟื่องก็ได้คิดอย่างน้อยคิดอย่างนี้เข้ามาแทนก็ได้เป็นของธรรมดา ต่อมาเมื่อขณะที่ภาวนาอยู่พอหมดเวลา ครูจะให้สัญญาณบอกหมดเวลาภาวนาเวลานั้นจะมีคนเข้าไปนั่งกลางวง ตอนนี้ถ้ามีคนเข้าไปนั่งกลางวงผมทราบว่าคนที่นั่งกลางวงนี้เขาจะเข้าไปแนะนำเมื่อมีคนเข้าไปนั่งกลางวงของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนในวงนั้น เลิกภาวนาทันที และก็ไม่ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเขาออกตั้งใจฟังคำแนะนำของผู้แนะนำผู้แนะนำจะแนะนำในทางตัดกิเลสให้น้อมใจไปตามนั้น ถ้าหากว่าจิตน้อมใจไปตามคำเสียงของครูผู้สอนจิตจะว่างจากกิเลส เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์เป็นทิพย์ก็เกิดขึ้น ครูก็จะทราบว่าเวลานี้จิตเริ่มเป็นทิพย์ เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง เขาจะถามตรงหน้าใครก็ตามขอให้ทุกคนถือว่าถามแก่ตัวหมดทั้งวง เขาถามความรู้สึกว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้าเวลานั้นถ้ามีความรู้สึกให้เชื่อความรู้สึกครั้งแรกมันจะไม่ผิด ให้ตอบทันทีว่ามีหรือไม่มี ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบว่ามี ถ้ายังไม่มีความรู้สึกก็ตอบเขาตามตรงว่ายังไม่มีความรู้สึก ถ้าเขาถามว่าเวลานี้ท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย นี่คนการความรู้สึกเห็นว่าผู้หญิงผู้ชายจะไม่เสมอกันบางคนเห็นผู้หญิงบ้างบางคนเห็นผู้ชายบ้าง เพราะต่างคนต่างเห็นต่างคนต่างเห็นเทวดาคนละองค์หรือนางฟ้าคนละองค์ ก็เลยตอบตามความรู้สึกว่ามีความเห็นว่าเป็นหญิงหรือผู้ชาย ท่านก็ถามว่าแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามนั้น สำหรับความรู้สึกของคนที่ปฏิบัติย่อมไม่เสมอกัน ท่านที่มีจิต สะอาดเล็กน้อย ความเป็นทิพย์จะมีความเล็กน้อยจะมีแต่ความรู้สึกอย่างเดียวจิตไม่เห็นภาพ ให้เชื่ออารมณ์ของจิตจิตมีความรู้สึกแบบไหนตอบตามนั้น ท่านที่มีจิตสะอาดปานกลาง จิตมีความรู้สึกเพราะไม่เห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนัก ให้ตอบตามความรู้สึกของจิต ท่านที่มีจิตสะอาดมาก เมื่อมีความรู้สึกของจิตจิตเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก อย่างนั้นให้ตอบตามภาพที่เห็น แต่ที่ว่าจิตการเห็นไม่เสมอกันก็เพราะกำลังใจสะอาดไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับกำลังใจนะอันนี้ต้องทำเอง ก็วิธีปฏิบัติก็มีเท่านี้ต่อนนี้ไปขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนตั้งใจสมาทานศีลสมาทานกรรมฐาน พุทธบริษัท ตั้งใจฟังคำแนะนำในการเจริญพระกรรมฐาน <coughs> ความจริงการเจริญกรรมฐานสองเที่ยวนี่ดี เที่ยวที่แล้วมาได้ไป200คนเศษนะ ต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน และหลังจากนั้นครูก็จะนำไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ถ้ามีกำลังใจเข้มข้นมาก เขาก็จะพาไปถึงพระนิพพาน เมื่อวานนี้มีบรรดาญาโยมพุทธบริษัทเข้าถึงเขตพระนิพพาน81คนรู้สึกว่ามาก ในวิธีปฏิบัติการปฏิบัติแบบนี้อันดับแรกเมื่อได้ทิพยญาณแล้ว เขาก็จะนำเข้าสู่เขตของอภิญญา คำว่าทิพยญาณ ก็นี่ก็หมายถึงว่าจะเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์ได้ นี่การเห็นได้เป็นกำลังของจิต แต่ว่าถ้าเห็นแล้วไปได้เนี่ยเป็นกำลังของปัญญาถ้าเห็นเฉยๆเป็นหลักสูตรวิชาสาม สำหรับวิธีปฏิบัติอันดับแรก ในตอนต้นนี้ของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เวลานี้ตั้งใจคิดว่า เราจะมีเมตตาคือความรัก ในคนและสัตว์ทั้งโลก โลกนี้ทั้งหมดจะมีคนเท่าไรจะมีสัตว์เท่าไรก็ตาม เราถือว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีของคนและสัตว์ทั้งหมด และกรุณาความสงสารถ้าสิ่งนั้นถ้าไม่เกินวิสัยของเรา เราจะช่วยเขาให้มีความสุข อันนี้เป็นอารมณ์คิดถึงว่ายังทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคิดไว้ก่อน ถ้าคิดอย่างนี้อารมณ์จิตจะมีความเยือกเย็น ว่าจิตของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทมีความเยือกเย็นสมาธิก็เกิดง่าย หลังจากนั้นแล้ว วิธีปฏิบัติ ก็ให้ทุกคนตั้งใจเคารพในศีล เพราะศีลนี่มีความสำคัญมาก ถ้าศีลบกพร่องสมาธิไม่เกิด สมาธิจะเกิดเฉพาะเวลาที่ศีลบริสุทธิ์ ฉะนั้นเวลาที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาจากบ้านอาจจะบกพร่องในศีลบ้างเป็นของธรรมดา วิสัพเดี๋ยวหนึ่งย้ายสมาทานในศีลเวลาที่สมาทานศีลขอทุกคนตั้งใจสมาทานด้วยความเคารพ เมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพถือว่าเป็นผู้มีศีล ถ้าเคารพในศีลจิตใจก็มีความเยือกเย็น เมื่อจิตใจมีความเยือกเย็นอารมณ์สมาธิก็เกิด เป็นเวลาทำสมาธิ ก็จะไปขอพูดตามหลักวิชามากเกินไป <coughs> เวลาทำสมาธิอันดับแรกขอให้ทุกคนตั้งใจรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก นั่นก็หมายความว่าขณะที่หายใจเข้าจิตรับทราบว่าเวลานี้หายใจเข้า เวลาหายใจออกจิตรับทราบว่าเวลานี้หายใจออก หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็ทราบ ถ้าอย่างนี้ถ้าจิตยังรู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก อย่างนี้ถ้าเรียกว่ามีสมาธิในอานาปานุสติกรรมฐาน คำว่าสมาธิไม่ใช่ว่าทำจนทั้งไม่รู้สึกตัวอันนี้ไม่จำเป็น สมาธิแปลว่าการตั้งใจแล้วตั้งใจไว้จุดใดจุดหนึ่งจิตยังอยู่จุดนั้นถือว่าเป็นสมาธิ ฉะนั้นกำลังสมาธิที่ฝึกมโนยิทธิอันนี้เขาเรียกว่ามโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ มันหมายถึงว่าการจะใช้งานจากใจ การฝึกมโนยิทธิไม่ต้องใช้กำลังจิตสมาธิสูงมาก อันดับแรกไม่จำเป็นต้องถึงฌานสมาบัติ เอาแค่อุปจารสมาธิก็พอ คำว่าอุปจารสมาธิก็คือทำพอแค่จิตสบายจิตรู้ลมเข้าจิตรู้ลมออกรู้คำภาวนา ตอนนี้ขณะต่อจากเมื่อจะฝึกสมาธิขณะที่จิตรู้ลมหายใจเข้าใจออกแล้ว หลังจากนั้นก็เริ่มภาวนาตามลมหายใจ หายใจเข้านึกตามว่านะมะ หายใจออกนึกตามว่าพะทะ แค่สองอย่างนะ คำภาวนามีสี่คำควบสอง คือว่าเวลาหายใจเข้านึกตามว่านะมะ หายใจออกนึกตามว่าพะทะ แล้วก็สำหรับลมหายใจนี่ของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทจงอย่าบังคับลมหายใจ บางทีหายใจเบาเกินไปแล้วคิดว่ามันรู้น้อยเกินไปบังคับให้ร่างกายหายใจแรงอันนี้ไม่ถูกอย่าบังคับ ร่างกายหายใจจะเร็วหรือจะช้าจะเบาหรือจะแรงเป็นหน้าที่ของร่างกาย เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือเข้ารับทราบลมหายใจเข้าออก ขอซ้ำอีกนิดหนึ่งว่าเวลาหายใจเข้านึกตามวนะมะนึกออกหายใจออกนึกตามวพะทะ ในเมื่อญาติโยมกระทำอยู่อย่างนี้เวลาที่ครูเขาคุม ครูจะให้ญาติโยมพุทธบริษัทภาวนาอย่างนี้รู้ลมหายใจเข้าออกอย่างนี้เพียงแค่10 นาที ในช่วง10 นาทีนี้เขาพยายามควบคุมกำลังใจอย่าให้ไปส่งจิตไปที่อื่น ให้อยู่ในคำภาวนากับลมหายใจเข้าออก แต่ก็เป็นเรื่องธรรมดาของจิตจิตมีสภาพคุมยาก บังคับยาก ฉะนั้นขณะที่เราตั้งใจภาวนาก็ดีรู้ลมหายใจก็ออกก็ดีแค่10 นาทีจะนึกเวลาเล็กน้อย จิตก็อาจจะส่ายไปสู่อารมณ์อื่นคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกจะนี้ก็เป็นได้ ก็เป็นของธรรมดาที่มันต้องเป็น ถ้าเรารู้ตัวว่าเวลาแนวนี้เราทิ้งคำภาวนาไปแล้วทิ้งลมหายใจเขาออกไปแล้ว ก็เริ่มกำหนดรู้ใหม่ เอาจิตเข้าไปรับทราบลมหายใจเขาออกหายใจเข้านึกว่านามะปะทะใจออกเนื้อพระ หายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกเนื้อพระทะ เริ่มต้นใหม่นะ คำภาวนาวนะมะปะทะหายใจเข้านึกว่านะมะหายใจออกเนื้อพระทะ นี่แต่เมื่อญาติโยมทำอย่างนี้อยู่สลับกันไปติดสายบ้างไม่สายบ้างทรงตัวบ้างไม่ทรงตัวบ้าง อย่างนี้ก็อย่าตำหนิตัวเองว่าเลว ให้ทราบว่าถือว่าเวลานี้เรากำลังเป็นผู้ฝึกไม่ใช่ครูผู้สอนและไม่ใช่พระอรหันต์ ต้องมีลมสอดสายกระสับกระส่ายบ้างเป็นของธรรมดา และในขั้นต่อไปถ้าถึงวาระพอสมควรประมาณ10 นาที ก็จะมีคนเข้าไปนั่งกลางวงเพราะมาด้วยกันต้องตั้งเป็นวง ขณะที่มีคนเข้าไปนั่งกลางวงนั้นของบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน เลิกภาวนาทันที และเลิกกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ภาวนาก็ไม่ภาวนารู้ลมหายใจเข้าออกก็ไม่ต้อง เอาจิตเข้าไปสนใจกับเสียงของครูผู้แนะนำ ครูผู้แนะนำเขาจะแนะนำในการตัดกิเลส เอาจิตฟังเอาหูฟังเขาตั้งใจตามจิตคล้อยไปตามนั้น ขณะที่ฟังเสียงธรรมเขาแนะนำอยู่เวลานั้นจิตจบอยู่จุดเดียว จิตก็จะว่างจากกิเลสชั่วคราว เมื่อจิตว่างจากกิเลสอารมณ์ก็เริ่มเป็นทิพย์ความจริงจิตเรามีสภาพแจ่มใส แต่ที่มันเห็นผีที่มันได้เห็นนรกไม่ได้เพราะกิเลสมันหุ้มห่อ เวลาที่เราฟังธรรมะเขาแนะนำจิตจะว่างจากกิเลสชั่วคราว เมื่อจิตว่างจากกิเลสเวลานั้นอารมณ์จิตก็เริ่มเป็นทิพย์ ถ้าครูก็เห็นว่ากำลังจิตของบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือหลายคนเริ่มเป็นทิพย์ ก็เขาก็จะถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง อย่าลืมว่าเขาถามถึงความรู้สึกครูผู้สอนก็เหมือนกันนะอย่าไปถามว่าเห็น ถามว่าเห็นอันนี้ไม่แน่นอนความจริงคำว่าทิพยญาณนี่ไม่ใช่ตาเป็นทิพย์ ถ้าตาเป็นทิพย์ก็เรียกทิพเนตร คำว่าทิพยญาณญาณนี่แปลว่ารู้ถ้าแปลเต็มศัพท์ต้องแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ ความจริงแล้วใจทิพย์ไม่ใช่ตาทิพย์ เขาถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมาอยู่ข้างหน้าบ้าง คำถามแบบนี้ไม่ได้หมายถึงเขาถามถึงเห็นเขา เขาถามถึงหมายถึงเทวดาหรือพรหมหรือพระอริยเจ้าท่านสงเคราะห์ท่านมา เวลาตอนนี้ความเป็นทิพย์ของจิตกรรมดาญาโยมพุทธบริษัทโปรดทราบจะไม่สม่ำเสมอกัน ความเป็นทิพย์จะแจ่มใสหรือไม่แจ่มใสอยู่ที่ญาติโยมเองไม่ใช่ครูผู้สอน ถ้าใครระงับจิตดีได้ดีมากความเป็นทิพย์ก็แจ่มใสมากระงับจิตได้น้อยก็ความเป็นทิพย์ก็แจ่มใสน้อย นี่ความเป็นทิพย์เมื่อไม่เท่ากัน สำหรับท่านที่มีความเป็นทิพย์ของจิตเล็กน้อยจะมีแต่ความรู้สึกไม่จิตไม่เห็นภาพ ท่านที่มีความเป็นทิพย์เป็นกลางของจิตเมื่อจิตมีความรู้สึกเพราะจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนักที่จิตเห็นไม่ใช่ตาเห็น ถ้าจิตสะอาดมากจิตเห็นภาพแล้วมีความจิตมีความรู้สึกและเห็นภาพชัดเจนแจ่มใสมาก รวมความว่าทุกอย่างคอยเชื่ออารมณ์ของจิตความรู้สึกครั้งแรกไม่ผิด ในเมื่อครูก็ถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดอยู่ข้างหน้าบ้าง ถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามี เขาถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้อาจจะเห็นไม่เสมอกัน ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงก็ตอบว่าผู้หญิงมีความรู้สึกว่าเป็นผู้ชายก็ตอบว่าผู้ชาย แต่ก็ถามเรื่องสีสันวรรณะของท่านที่มา ว่าตั้งแต่งตัวสีอะไรก็ตอบตามความรู้สึก ตอนนี้มีปัญหาว่าคนนั่งทั้งวงครูอาจจะถามคนใดคนหนึ่งในวง ถ้าถามคนใดคนหนึ่งในวงแล้วพูดกับคนใดคนหนึ่งในวงให้ถือว่าพูดกับคนทุกคนทั้งวง ถ้าไปเรียงตัวแล้วมันไม่ไหวเวลาไม่พอแล้วก็หลังจากนั้นถ้าบรรดาญาโยมพุทธบริษัทตอบตรงตามความเป็นจริงที่ครูเองครูก็เห็น ถ้าตรงแล้วหลังจากนั้นครูก็จะควบคุมกำลังใจให้แนะนำให้ญาติโยมควบคุมกำลังใจ ส่งใจคือตรงนี้คำว่าใจคือเวลาออกไปไม่ใช่ใจ ออกไปจากตัวไปสู่พระจุฬามณีเจดีย์สถาน การออกไปนี้ไม่ใช่จิตดวงเดียวเที่ยวไปเนี่ยมันเป็นตัวของเราเองอีกตัวหนึ่ง ที่เรียกว่าร่างกายที่เรียกว่าอธิสมานกายคือร่างกายที่มองไม่เห็นนี่ตาเนื้อ หมายความว่าร่างกายที่เราตายไปแล้วไปตกนรกไปสวรรค์ไอ้กายตัวนี้แหละ วันนี้เราจะบังคับกายนี้ให้ไปพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ในเมื่อไปถึงพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้วถ้ากำลังใจของโยมเข้มแข็ง ให้จะให้เด็กเสียงดังไว้ที ถ้าใจของโยมเข้มแข็งก็จะพาไปพระนิพพานนี่สำหรับโยมใหม่นะ สำหรับญาติโยมเก่าที่คอยการซักซ้อม เวลานี้ของญาติโยมทุกคนให้ตัดสินใจตามนี้ รวบรวมกำลังใจตามที่เคยได้มาแล้วส่งใจไปพระนิพพาน เมื่อตั้งใจคิดว่าขึ้นชื่อว่าเกิดเป็นในโลกมนุษย์ก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดี ไม่มีความจิตที่จริงไม่มีความทรงตัวจริง โลกมนุษย์ถึงที่สุดก็ตายเทวโลกและพรหมโลกมาถึงที่สุดก็ต้องจุติต้องเคลื่อน ดินแดนที่มีความสุขจริงก็คือนิพพานเราต้องการอยู่ที่นิพพานนี้จุดเดียว หลังจากนั้นก็จับพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสต่างๆทรงใจอยู่ที่นั่น ถ้าเป็นอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านทุกคน เวลาครูก็ซักซ้อมจะมีการคล่องตัวมากและมีสภาพแจ่มใสมาก ต่อนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานเป็นกรรมฐาน